สวัสดีคุณผู้ชม EP นี้นะ เทปนี้ก็จะมาพามาเยี่ยมน้องอีกคนหนึ่งนะ เป็นน้องนักร้องนักดนตรีเหมือนกันนะ ก็เคยร่วมงานกันกับจิงโจ้นะครับ ก็ตอนนี้น้องก็มาขายอาหารนะครับ มาขายข้าวอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปเยี่ยมน้องกันว่าเป็นยังไงบ้างกิจการหลังจากที่แบบไม่ได้ร้องเพลงแล้วนะคุณผู้ชม ก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ก็เลยทำให้ นักร้องนักดนตรีแดนเซอร์นางโชว์อะไรอย่างเงี้ยที่ทำงานแวดวงบันเทิงนี้ก็มาขายอาหารมาขายของมาขายเสื้อผ้ามาขายขนมอะไรอย่างงี้กันเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวจะเป็นใครเดี๋ยวไปดูกันนะคุณผู้ชม โอเค คุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึง หน้าร้านของ น้องแล้วนะลงไปดูกันว่าคือใครนะจ๊ะ นี่นะคุณผู้ชมด้านหน้านะคะ ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ค้าของเรา น้องซ่านะฮะน้องซ่าโชว์หน้าสวยๆหน่อยแล้วแม่ค้า เฮ้ยทำไมไปหาใครก็ไม่เอาทุกคนเลย ไปหาใครมาไม่เอาไม่เอาทุกคนเลยนะช่วง moment แม่ค้าเราก็ต้องโชว์ความสวยใน moment แม่ค้า นั่นคุณสามีอยู่ข้างหลังนะ น้องวินนะน้องวินสวัสดีน้องวินด้วย ดูสิชาวล็อกของเรา เป็นคู่สามีภรรยาชาวล็อกนะคุณผู้ชม กับภาพที่อยู่กับกระทะตะหลิวเนี่ยมันเข้ามากเลยนะ จริงๆดูแบบ heavy metal มากเลย ดูเสื้อซะก่อนนะชาวล็อกขนาดไหน หอมมากคุณผู้ชมตรงนี้ก็หาไม่ยากนะเข้ามา อะไรนะเขาตะโลใช่ไหมเข้ามาซอยเขาตะโลนะคุณผู้ชมแล้วก็ ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยจากสุขุมวิทนะตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยก็จะเจอทางรถไฟแต่ว่ายังไม่ถึงทางรถไฟนะคุณผู้ชมจะเห็น ชาบูอู๊ดเป็นต่อนะครับของพี่อู๊ด แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในซอยชาบูอู๊ดเป็นต่อเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ บ้านน้องซ่าจะอยู่ซ้ายมือเห็นง่ายมีป้ายข้างหน้าเดี๋ยวถ่าย ป้ายด้านหน้าให้คุณผู้ชมดู นี่นะคุณผู้ชมจะเห็นป้ายคนละครึ่ง นี่นะ ก็หาไม่ยากนะหาไม่ยากเป็นหมู่บ้านนะครับ กำลังคุยกันอยู่คุณผู้ชมว่าไม่เจอกันนานมากครึ่งปีน่าจะได้ ครึ่งปีหรือเกินครึ่งปีได้มั้ง นานคือนานมากเนาะคุณผู้ชมก็เมื่อก่อนก็เคยทำงานร่วมกันกับน้องๆนะครับก็ตุเลงเต่งตุงไปรับงานที่นู่นทีที่นี่ทีนะตอนนี้ก็อย่างว่าที่ บอกไว้ก็คือช่วงสถานการณ์โควิด ก็ทำให้นักร้องนักดนตรีแดนเซอร์ดีเจนางโชว์พลิกผันมาขายข้าวขายอาหารขายขนมกันหมดเลย จริงๆอาชีพบันเทิงเรียกว่าใช้คำนี้เลยนะคือราบเป็นหน้ากลองนะคุณผู้ชมจริงๆ
พินาศครับผม
พินาศ
พินาศพังพิ พังพิพอๆกับตอนกินเหล้าเลยนะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ฟื้นเดี๋ยวก็ฟื้น แล้วอาชีพเราก็จะกลับมารุ่งโรจน์เหมือนเดิมนะจ๊ะ
รอ
ก็รอติดตามด้วยแล้วก็มีงานจ้างก็ยังรับยัง มีงานก็ยังรับอยู่เนาะ
มีนะคะมี
จ้างได้นะจ้างได้กับวงไวคูลเลอร์นะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ติดต่อของวงไวคูลเลอร์แล้วก็น้องซ่าไว้ให้ติดต่อนะเผื่อมีงานก็เรียกใช้บริการได้นะจ๊ะ
รับ
แจ่มเลย
รับสมัครนายจ้าง
รับสมัครนายจ้างนะคุณผู้ชม เล่นได้ทุกแนววาไรตี้ นะครับไม่ใช่ฟันยันเรือรบวงนี้รับหมด นะ ทำอาหารอร่อยด้วยจะจ้างไปทำอาหารในงานเล่นดนตรีด้วยก็ได้นะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมรับตังค์
บอกล่วงหน้านะจะได้เตรียมกระทะเตรียมตะหลิวไปด้วยนะไม่ใช่จ้างไปเล่นดนตรีแล้วจะให้ทำอาหารแล้วไม่มีกระทะนี่ไม่ได้นะ มีงานออกบูธอาหารบ้างไหม ยังไม่มีเนาะ
อยากอยู่ค่ะไม่มีอ่ะ
อยากอยู่เนาะสำหรับท่านไหนที่แบบอยากจะเรียกครัวครูซ่าไปออกบูธอาหารก็ ติดต่อได้เลยนะทั้งอาหารทั้งดนตรีเลยบอกได้เลยนะคุณผู้ชมที่บอกนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะจ๊ะ นี่เป็นไงล่ะ มือโปรมือโปรมือโปร ทำความสะอาดกระทะด้วยนะจ๊ะ สะอาดน่าทานมากคุณผู้ชม
ครับผม
เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดน่าทานคือเรื่องความสะอาดเรื่องระเบียบอันนี้ไม่ต้องห่วงครูซ่าเขาเป๊ะอยู่แล้ว
นี่เนาะ ใช่ครับผม
ก็เป็นร้านเป็นในบ้านนะคุณผู้ชมก็มี โต๊ะให้นั่งทานในบ้านได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับใครที่แบบนั่งทานแต่ว่าก็อย่างที่ เขากำหนดไว้อะเนาะเรื่อง social distancing ก็ต้อง
ใช่
ห่างไกลกันนิดนึง
ต้องห่างกันหน่อยนึง
นะครับถ้ามาแบบว่า20คนก็อาจจะต้องหาสถานที่หาโต๊ะแยกให้นั่งซะหน่อย
เดี๋ยวปูเสือให้นั่งหน้าบ้านเลย
นี่ดูซะก่อนดูซะก่อน
อืมมันคือสองแล้วเนี่ย
แฟนเราสวย
ความพอมากเลย
ได้จ้ะ
การทำ อาหารเมนูที่เป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเครื่องฉุนของไทยเหรอคุณผู้ชม
ต้องสดนะ
ถ้าเป็นตำเนี่ยมันจะหอมกว่านะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนาะไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นกระเทียมเป็นอะไรถ้าตำเนี่ยมันจะหอมกว่า
ค่ะ ใช่ไม่ได้ปั่นไว้ ทำสดทุกครกเลยตำ
ทำสดทุกครกนะจ๊ะ
อือฮึ อันนี้ทำเผ็ดกลางๆเนาะพี่โจ้เนาะมันเผ็ดพอไหม
จ้ะเผ็ดกลางๆ เผ็ด กลางถึงเบาอ่ะ
อ๋อ
ก็ อย่าลืมติดตามดูด้วยแล้วนะคุณผู้ชมว่าจะ พาไปหาใครไปเยี่ยมเยียนใครที่ไหนอีกนะ ก็ยังมีอีกหลายคนที่แบบอยากจะไปหานะ
เปิด
วันนี้มาคนเดียวนะไม่ได้มีทีมงานมาด้วยนะคุณผู้ชมปกติก็จะมีทีมงานมาด้วย
พี่ใส่ยัง
2-3 คน วันนี้ถือกล้องเองถ่ายเอง เพราะพอดีมาธุระแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยเราจะเอาข้าวไปแจกเขาแล้วก็เอ้ยพอดีนึกถึง น้องๆนะนึกถึงน้องซ่าก็เลยมาอุดหนุนน้องซ่าดีกว่าไม่ได้มาหาเลยนานมาก
อย่างนะครับกำลังคิดถึงอยู่เลย
คิดถึงดีใจ
เมื่อคืนฝันถึงอยู่เลย
กูยังไม่ตาย <laughs> เมื่อคืนฝันถึงอยู่เลยนะกูยังไม่ตายกูยังอยู่ปะโธ่ หอมมากคุณผู้ชมอยากจะให้กลิ่นมันเข้าไปในจอจังเลยอ่ะ มีน้องๆที่บอกว่า หลายๆคนที่แบบดูคลิปช่วงนี้ก็จะเจอแต่อะไรแบบนี้นะแบบว่าไปหาคนนั้นทีไปหาคนนี้ทีไปอุดหนุนสินค้าไปอุดหนุนอาหาร ก็ช่วงนี้ก็อาจจะ EP หลังๆวันนี้ก็จะเห็นบวมขึ้นบวมขึ้นนะคุณผู้ชม <laughs> เพราะว่ากินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน คือที่ใส่แมสเนี่ยไม่ได้แบบกลัวโควิดนะปิดแก้มไว้ <laughs> ปิดแก้มไว้แก้มมันบวม จริงๆช่วงนี้อ้วนจริงๆ คือแบบพุงนี่ไม่ต้องพูดเลย
แต่ทุกคนนะ
ช่วงนี้นะคุณผู้ชมเมื่อก่อนใส่เสื้อไซส์ M ได้นะเดี๋ยวนี้ต้องใส่ X X XL XL ถึง XXL เสื้อตัวเล็กๆตอนนี้ก็บริจาคโละๆหมดแล้ว
ไม่เป็นไรพอสถานการณ์ดีเราก็จะกลับไปหุ่นเดิม
ใช่เราจะ
เราก็จะกลับไปใส่ไซส์ M เหมือนเดิม หอมมากคุณผู้ชมหอมมาก นี่เดี๋ยวเราถ่ายเมนูให้ดูนะว่ามีอะไรมั่งนะคุณผู้ชม
ใครที่ชอบทานกะเพราไม่ใส่ถั่วไม่ใส่ผักอะไรพวกนั้นเนี่ยตรงเนี้ยใช่เลย
ใครที่ชอบ กะเพราจริงๆกะเพราเพียวๆนะจ๊ะก็ต้องมาเลยนะจ๊ะ เมนูมีหลายอย่างนะคุณผู้ชมก็เป็นเมนูตามสั่งทั่วๆไปนะเป็น ที่เรา ทานกันอยู่ทั่วๆไปนะคุณผู้ชม เราก็จะ ขออนุญาตเข้ามาสารแหน่ด้านในหน่อยนะคุณผู้ชม
ก็อาจารย์
หอมมากคุณผู้ชมหอมมาก
ครับผม
ปกติแล้วก็จะ มีทีมงานมาคอยถ่ายคอยถือกล้องให้นะคุณผู้ชมวันนี้ไม่มีมาคนเดียว
หรือตั้งเองครับ
ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยนะไม่รู้ว่า เดี๋ยวรอเช็คเสียงอีกทีนึงไม่รู้เสียงเป็นยังไงแต่ว่าจากที่ถ่ายมาก็โอเคแหละ โอเคอาจจะแบบมันมีเสียง หน่อย
เล่นนะครับ
โอเคค่ะ
อืม
หอม
ทำ
หอมมากคุณผู้ชม
เยี่ยม
ผัดซีอิ๊วนี่ไม่ได้กินมานานมากแล้วนะ
ชิมไหมพี่เราชิมสดไหมชิมสดไหม
ชิมสดเลยป่ะ
มาชิมสดชิมสดหน่อย
อ่ะเฮียเอาช้อนมา
ช้อนส้อม
คือผัดซีอิ๊วเนี่ยมันเป็นเมนูที่แบบว่าเป็นง่ายๆนะคุณผู้ชมแต่ว่าเมนูง่ายๆเนี่ยแล้วทำให้อร่อยเนี่ยมันยากนะ ขออนุญาต ถอดแมสหน่อย
หอมครับผม
โอ้โหมียั่ว
อร่อยหรือร้อน
ร้อน อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย อร่อยมาก
อีกหนึ่งคำครับผม
อร่อยมากคุณผู้ชม ควันฉุยๆเลย
เส้นนี่สั่งมาจากปอร์โตริโกค่ะทุกคน
โอ้โหผมไม่กล้ากินเลยเส้นปอร์โตริโก
คณะนี่เดินทางมาไกลมาก
ตรงไหนคะ
ประมาณเวียดนาม
โอ้โห ขอบคุณคณะจากเวียดนามแล้วก็เส้นจากปอร์โตริโกด้วยนะฮะ อ่ะปิดนะเดี๋ยวจะหมด อร่อยมากคุณผู้ชมอย่าลืมมาอุดหนุนน้องซ่า
ค่ะ
ที่ครัวครูซ่านะคุณผู้ชมนะ
ทราบ
ก็
ทราบครับ
ถ้าสมมุติว่ามีงาน ไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีหรือว่าน้องวินมาออกกล้องหน่อย ไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีหรือว่า
งานเอ็น
จะเป็น งานเอ็น <laughs> งานเอ็นนี่ได้ทั้งคู่นะใครต้องการนะรูปร่างหน้าตาผ่านทั้งคู่เลยไม่ต้องห่วงเลยคุณผู้ชม แดกเหล้าเก่งทั้งคู่
แอะ
โดยเฉพาะเบียร์แน่
แล้วก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
แล้วทั้งงานร้องเล่นดนตรีนะน้องวินเป็นมือกีตาร์
เดินเดินเดิน
น้องซ่าเป็นหางเครื่อง <laughs> นักร้อง
ทำทุกอย่าง
แล้วติดต่อเข้ามากับอะไรนะไวคูลเลอร์
ค่ะไวคูเลอร์
นะก็สมาชิก เต็ม full band เลย
ใช
นะคุณผู้ชมหรือว่าจะอยากได้ไปเป็น
่
folk คือน้องวินไปเล่นกีตาร์ชิวๆน้องซ่าไปร้องก็ได้นะติดต่อเข้ามา
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นงานอาหารไปออกบูธก็ยินดีรับนะ
นะคะ
เผื่อมีงานที่ไหนติดต่อมาได้เลยนะคุณผู้ชมหรือว่าจะสั่ง เมนูกลับบ้านหรือจะมาทานข้าวที่นี่กับน้องซ่าก็ได้กับครัวครูซ่าหาไม่ยาก
ไอซาเฮโ
นี่มาแล้ว
เป็นไงล่ะมี
ต
option
มีมาโชว์ว่าเฮ้ยกูเป็นมือกีตาร์จริงๆนะกูไม่ได้ตอแหล
เอา ลืมเสียบ ลืมเสียบ ลืมเสียบปลั๊กครับผม
นะครับผมติดต่อเข้ามาได้ติดต่อเข้ามาได้นะนึกว่ามันวิ่งไปทำอะไรไปเอากีตาร์ เราก็นึกว่าลืมอะไรวิ่งไปเอากีตาร์ดูสิ
แฟนคลับ
ใช้ได้ใช้ได้
จะได้เชื่อไงแฟนคลับจะได้เชื่อ
ใช้ได้ใช้ได้ อย่าลืมแล้วกันติดต่อเข้ามาแล้วกันนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นงานร้องเพลง
นะคะ
หรือว่าจะเป็นงานอาหารก็ตามนะคุณผู้ชมกับครัวครูซ่าแล้วก็ไวคูลเลอร์
ค่ะ
นะจ๊ะให้น้องซ่าทิ้งเบอร์โทรไว้หน่อยเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ที่หน้าจอด้วยติดต่อที่ไหนเอ่ย
0927019944 ค่ะ
อีกทีหนึ่ง
0927019944
บอกแต่เช้า
9944โทรเข้ามาวันนี้เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืม อ้าววันนี้ลาไปก่อนแล้วกันขอบคุณน้องซ่าด้วยที่ทำกับข้าวอร่อยๆแล้วก็ค
ค่ะ
รั้งนี้ก็เรียกว่าร่วมบุญกันแล้วกันเนาะเอาไปทานด้วยแล้วก็เอาไปแจกด้วยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็น่าจะมีครั้งต่อๆไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราได้ไปแจกข้าวที่ไหนนะกับจิงโจ้โชว์เจ๋งก็อย่าลืมติดตามด้วยแล้วเราก็มาอุดหนุนน้องซ่านี่แหละแล้วก็มีน้องๆอีกหลายคนเลยที่ขายอาหารขายขนมก็จะไปอุดหนุนนะจ๊ะ
แจกเลย ขอบคุณพี่โจ้มากครับ
ฝากไปด้วยแล้วกันนะอย่าลืมแล้วก็คราวหน้าอย่าลืมไปไหนก็ติดตามไปด้วยกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคุณผู้ชมแล้วชอบคลิปนี้ก็แชร์กันเยอะให้เพื่อนได้ ชมกันเยอะแล้วกันคุณผู้ชมวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันกับน้องซ่าแล้วก็น้องวินกับครัวครูซ่านะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะจากไปคิดราคามาก่อน คิดราคามาก่อนเท่าไหร่สิ
มาเครื่องคิดเลขคู่ใจ ทั้งหมด370 บาทค่ะ
ทั้งหมด370 บาท370 บาทคุณผู้ชมไม่แพงนะ ราคามาตรฐานทั่วไปนะคุณผู้ชม มาอุดหนุนกันนะมาอุดหนุนกันนะเยอะๆเลยนะ อ่ะอันนี้ ค่าอาหารนะคะ
ค่ะ
500 บาทไม่ต้องทอน
อุ้ยขอบคุณ
แถมกล่องกลับบ้านด้วยครับผม
ผมไม่ต้องแถมหรอกแถมทำไม
อนุโมทนาสาธุกับพี่โจ้
อันนี้เป็นสวัสดีปีใหม่นะให้ต่างหาก ให้กำลังใจกัน
ไม่หลอกกันนะ
คือ อย่างนี้แหละคือเราไม่รู้จะช่วยใครเราก็เริ่มช่วยจากคนที่เรารู้จักก่อนนะ โอเคโอเคนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆมันคือมันก็ไม่เยอะแยะหรอกนะคุณผู้ชมแต่ว่าเราก็อยากเป็นกำลังใจให้เนาะคืออย่างที่บอกใน EP ที่มันผ่านมาเหมือนกันที่ไป ให้เงินหรือว่าไปอุดหนุนไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มาอวดรวยนะคุณผู้ชมอย่าบอกว่ามาอวดรวยนะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดที่ลำบาก ก็พอมีบ้างพอกินพอใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยยังเป็นหนี้อยู่เลยคุณผู้ชมทุกวันนี้บอกตรง
แล้ว
ไม่ใช่ไม่มีหนี้นะ
พี่โจ้บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ครับผมพรุ่งนี้น่าจะเป็น
ถ้ามีโอกาสผ่านมาเดี๋ยวแวะแน่นอนแวะแน่นอนแล้วก็บอกเลยว่าเดี๋ยวจะมาอุดหนุนครัวครูซ่าอีกเอาไปแจกอีกมีอีกแน่นอนเตรียมไว้เลย นะอ่ะลาไปก่อนจริงๆแล้วคุณผู้ชม EP นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยกับจิงโจ้โชว์เจ๋งนะจ๊ะ EP นี้ลาก่อนสวัสดีครับขอบคุณน้องวินน้องซ่าด้วย บ๊ายบาย พี่อยู่กี่คนครับ สองเหรอ เอาข้าวมาฝากครับ ครับผม ขอบคุณครับ